สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาเที่ยวกันที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราก็จะมากันเป็นหมู่คณะเลย ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ 200 กิโลค่ะ มาถึงซื้อตั๋วเรียบร้อยนะคะ เราก็นั่งรถชมเมืองกันเลยค่ะ และในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้นะคะ จะมีหลายโซนให้เราได้ชมกันค่ะ โซนแรกจะเป็นอาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดี โซนถัดมาจะเป็นปรางสองพี่น้อง โซนถัดมาจะเป็นปรางศรีเทพ ซึ่งวันนี้เราโชคดีมากๆนะคะ อากาศไม่ร้อนมาก และเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้ เป็นมรดกโลกแห่งที่ 7 ของประเทศไทยเรา มาเริ่มกันที่อาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดีเลยนะคะ
ทางโบราณคดีเพราะว่าเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เราขุดเจอโครงกระดูกมนุษย์กับช้างค่ะ ที่นี่ทำการขุดเมื่อปี 2531 นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาขุดก็คือเขาขุดด้านนอกกันก่อนค่ะ เพราะว่าตัวโบราณสถานด้านนอกคืออยู่ในดินนะคะพบฐานอาคารกำแพงทางเดินต่างๆ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันเป็นเนินที่ค่อนข้างสูงกว่าพื้นที่อื่นก็เลยคิดว่าขุดลงไปสักประมาณ1 เมตรค่ะน่าจะพบตัวฐานอาคารต่างๆค่ะกลับกลายลงไปว่า 1 เมตรที่เราขุดนั้นไม่พบตัวฐานอาคารแต่กลับพบเป็นส่วนตัวโครงกระดูกช้างแทนค่ะ ซึ่งตัวโครงกระดูกช้างมีความลึกเพียงแค่1 เมตรใกล้เคียงกับตัวโบราณสถานนอกก็อายุประมาณ 900ถึง1,000 ปีค่ะ ลักษณะของตัวโครงกระดูกช้างก็คือหันศีรษะค่ะขึ้นทางทิศเหนือตะแคงทางด้านซ้ายกระดูกขาหน้าไขว้กันอยู่กระดูกขาหลังเหยียดตรง ในส่วนตัวโครงกระดูกช้างนั้นค่ะ จะมีการฝังภาชนะดินเผาร่วมด้วยก็แสดงว่ามีการทำพิธีกรรมด้วยนะคะโครงกระดูกช้างณปัจจุบันนี้ที่เราเห็นเป็นโครงจริงค่ะ แต่ว่าสภาพปัจจุบันก็ค่อยๆผุกร่อนไปตามกาลเวลานะคะถัดโครงกระดูกช้างขึ้นมาค่ะ เราพบว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีเศษกระเบื้องเศษภาชนะค่อนข้างเยอะเลยค่ะก็ทำการไต่ระดับลงไปถึงชั้นตัวศิลาแลงคือ 4 เมตรนะคะพบกันในส่วนตัวโครงกระดูกมนุษย์ทั้งหมด 5 โครงด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีโครงที่สมบูรณ์ค่ะเพียงแค่โครงเดียวค่ะเป็นเพศหญิงนะคะ สังเกตจากไหนสังเกตที่ตรงเชิงกรานหรือสะโพกค่ะผู้หญิงจะขายมากกว่าผู้ชายค่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้มีความสูงที่วัดตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้า อยู่ที่ประมาณ 180 เซนติเมตรนะคะ ค่อนข้างสูงเลยค่ะ แล้วก็ตัวโครงกระดูกที่สมบูรณ์ค่ะ เราจะเห็นว่ามีการใส่สิ่งของต่างๆ ฝังลงไปกับศพด้วยอาทิเช่น ภาชนะดินเผากำไลสำริดแล้วก็ลูกปัดค่ะ สิ่งของเหล่านี้ที่มีการใส่ลงไปเพราะว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มแรกๆที่อาศัยในพื้นที่ตรงนี้ โดยที่ยังไม่มีศาสนาค่ะนับถือเป็นผี ก็เลยมีความเชื่อหลังความตายค่ะ ก็ประมาณว่าใส่ไว้อุทิศให้กับคนที่ตายเกิดชาติหน้าฉันใดเมื่อคนที่ตายจะมีสิ่งของนี้ติดตัวเอาไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขาฝังก็จะมีเป็นภาชนะเผากำไล เป็นสำริดแล้วก็มีเป็นลูกปัดซึ่งอยู่ตรงคอค่ะเรือสีส้มต้องบอกว่าลูกปัดนี้ทำมาจากหินอะเกตกับหินคาร์เนเลียน ซึ่งสองหินนี้เป็นการนำเข้าจากทางต่างถิ่นคืออินเดียหรือศรีลังกา ก็แสดงว่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่นี่เริ่มมีการติดต่อค้าขายกับต่างถิ่นแล้วนะคะโครงที่2ค่ะเราจะเห็นเพียงแค่ตัวกะโหลกกับตัวซี่โครงอันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเด็กนะคะ ถัดมาค่ะโครงที่3จะเหลือเพียงแค่สะโพกกับตัวท่อนขาเลยโครงที่4โครงที่5อยู่ปลายเท้าของโครงที่สมบูรณ์เลยค่ะเป็นการฝังซ้อนกันครั้งที่2ก็แสดงว่าตรงนี้มีการทำพิธีกรรมหลายชั้นก็แสดงว่าเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นค่ะแต่ถ้าเป็นในส่วนของกษัตริย์หรือผู้นำชุมชนหรือผู้ที่ร่ำรวยจะมีการฝังแค่โครงเดียวแล้วก็จะมีสิ่งของอะค่ะรายล้อมค่อนข้างเยอะเลยค่ะปัจจุบันตัวโครงกระดูกนี้เราได้นำชิ้นส่วนไปนะคะไปหาค่าคาร์บอนหรือตัวอายุได้อยู่ที่ 1,700 ปีค่ะเป็นในส่วนของจุดแรกเลยนะคะที่มีการอาศัยในพื้นที่นี้ก่อนที่มีการพัฒนาขึ้นนะคะแล้วก็เมืองนี้ค่อยๆขยายขึ้นแล้วก็เริ่มมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากับทางอินเดียหรือศรีลังกาทำให้ที่นี่เริ่มมีการรับศาสนาเข้ามาค่ะที่นี่เริ่มต้นก็คือศาสนาพุทธแล้วก็ฮินดูตามลำดับนะคะแต่ว่าพอมีการรับศาสนาเข้ามาค่ะเวลามีคนตายไม่ฝังแล้วนะคะใช้วิธีการเผาศพแทนทำให้ยุคสมัยหลังนั้นเราไม่พบตัวโครงกระดูกมนุษย์นั่นเองค่ะปัจจุบันตัวโครงกระดูกมนุษย์ที่เราเห็นอันนี้ไม่ใช่โครงจริงนะคะเป็นจำลองค่ะทำมาจากเรซินนะคะโครงจริงเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะสาเหตุที่ต้องเก็บเพราะว่าโครงจริงถ้าเราเปิดหน้าดินเขาค่ะก็โดนความร้อนความชื้นอากาศต่างๆก็จะค่อยผุกร่อนไปตามกาลเวลาค่ะส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ทางกรมศิลปากรจะเก็บโครงจริงทั้งหมดเลยค่ะก็ทำจำลองไว้ตำแหน่งเดิมค่ะจริงๆแล้ว4 เมตรไม่ได้เพียงแค่นี้ค่ะลึกลงไปกว่านี้อีกแต่ว่าหลุมนี้มีปัญหาเรื่องระบบน้ำค่ะในช่วงที่ฝนตกหนักน้ำบาดาลค่ะจะซึมโดนตัวกระดูกทำให้ โครงสร้าง มันก็คือพังอีกด้วยค่ะก็เลยทำการปรับหน้าดินโดยการถมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ 1,300 ไร่ก็คือส่วนตรงนี้เนี่ยเรายังขุดไม่หมดนะคะก็ยังต้องมีการศึกษาแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆเองค่ะเพราะว่าการขุดก็คือใช้เวลาปีถึง2 ปีนะคะ มีคำถามไหมคะท่านใดมีคำถาม
เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเอ่ยชื่อนามสกุลเราแล้วก็พรที่เราขอได้เลยนะคะแล้วก็จุดที่สองค่ะคือเขาคลังเลยค่ะที่มีลักษณะคล้ายกับภูเขาดินค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นวัดที่เก่าที่สุดเพราะว่าที่นี่ตั้งอยู่หลังป่าอันแรกเลยค่ะซึ่งตัวเขาคลังในนี้ก็จะเป็นในส่วน
จ๋าจ้ะ แหม จะเอาแบบเขาใช่ไหมล่ะคนนั้นน่ะ <laughs> นี่นะคะแก๊งสาวสวย เอาแกเอา ใช่กล้องหนูมันไม่สวยถ่ายยังไงก็ไม่สวย
เมื่อกี้เนี้ยให้กี่ถ่ายอ่ะ
โอ้ยเบื่อ โนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง
อุทยานศรีเทพ
เทพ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 
เหมือนอะไรสักอย่างนะเทพๆเนี่ย
อันนี้ก็เป็นครั้งแรก
เหมือนกันเหมือนกัน
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ โอ้ยวันนี้โชคดีมากๆนะคะเพราะว่าแดดไม่ร้อน
จริงแดดไม่ร้อน
เพราะว่าเรามากับคนสวยทั้งนั้นเลย แต่ก่อนบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเนินดินค่ะ ซึ่งกรมศิลปากรใช้เวลาขุดประมาณ 10 ปี เราถึงได้เห็นสภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเขาเรียกตรงนี้ว่าเขาคลังใน ก็จะใช้เป็นศาสนสถานประจำเมือง ที่มีขนาดใหญ่ ในวัฒนธรรมทวารวดี ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปปั้นคนแคระแบกค่ะ
ครบมาครบ
และส่วนด้านล่างที่เราเห็นนะคะ เราก็จะเรียกว่าฐานบัววลัยค่ะ อันนี้จะมีหลายตัว ขึ้นมา และเนื่องจากเรามีเวลาไม่มากนะคะ ก็อาจจะพาชมได้แค่นี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่เขาจะเซลฟี่เมื่อกี้เขาอยากจะเซลฟี่
เป็นไงคะ แม่หัวหน้าทัวร์
ภูมิกับ
ผู้กินกลับอะนะ
แสดงว่าถ่ายรูปเก่ง
อะไรอ่ะ อ๋อ
คุณสำราญถ่ายรูปหน่อยค่ะ เข้าไปค่ะ ถ่ายรูปไปเลยเข้าไปแป๊บนึงซอ
มาแล้วนะคะก็อย่าพลาดไอศครีมศรีเทพนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออกจากอุทยานศรีเทพกันนะคะ ไปต่อกันที่ร้านอาหารขึ้นชื่อแห่งเมืองวิเชียรบุรีค่ะ
มีสิ
เหนียวไหนแกะแกะโชว์หน่อย
โหแล้วมือเหี่ยวด้วยไงเด็กความมือเหี่ยวอะ
เห็นนมด้วยที่สำคัญ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ แล้วแทนที่จะให้
เนี่ยจะปล่อยโต๊ะแบบ คนมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะ
ห้องน้ำสไตล์รีสอร์ทต้องเข้า
ของใครของมัน
ฮะน่ากลัว ก่อนจะออกไปนะคะก็ต้องหามุมถ่ายรูปเก๋ๆกันหน่อยค่ะ ถ่ายรูปเรียบร้อยก็เดินทางไปต่อกันที่เขาค้อกันเลยค่ะ และเมื่อมาถึงเขาค้อนะคะ เราก็จะได้พบกับวิวสวยๆกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกันก่อนนะคะ แล้วเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ติดตามชมได้ในคลิปต่อไปเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาด อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ